ที่มีอย่าง
ยังท้องหลุด
ต้องรู้เอาไปจำนำไป
โอ้ยท้องลูกสาวหลุดพี่น้อง
เพิ่นปิดไปจะม่วงเหรอโอ้ยเพิ่นปิดแล้วมือจังไป
มาเนี่ยเอา happy birthday ร้องเพลงไหมกว่า
เอาจ้าล่ะ
โลกเพิ่นเลยสิ
ลองเพลงมามาเป่าเค้กน้ำกัน
เออเป่าเค้กเป่าเค้ก
มามาทั้งพี่ไปนี่เอาหมุนหมุนหมุน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาวันเกิด
มาเป่าเค้กก่อนมาเป่าเค้กก่อน
ท่านได้จุดไฟเลย
เป่าเค้กก่อนเดินมาเดินมา
วันเกิดครูแม่เจี๊ยบนะคะ
เออมาพี่มาพี่เดินเดิน
เค้กในราคาสามปอนด์ผู้เด้อ
เอา
นึกว่าสามตัน
เอา
สามตันเบรกบ่โทษ
เอาถอยอย่าเป่าอย่าเป่าไปกินเค้กเพื่อนเป่าก่อนตัวเนาะ
เอาวันเกิดวันเกิดครูแม่เจี๊ยบนะคะ
เอามาเป่า
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ครูแม่เจี๊ยบนะครับ
เอามา มาทำกันมาทำกันหลายหลายคน
ถอยก่อนถอยก่อนนี่เปล่า
ผลบ่ท่านได้ร้องเพลงและสิเป่ายังไว้แท้
ถอยลองเพลงก่อนอย่าเป่าเป่าเว้ย
สวย ขยี้ใจสาวแม่นางงามหาย
เออ โอ้ ยเนาะ
เดี๋ยวพี่บิ๊กเดี๋ยว
ลูก
ถอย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 เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เอาลองเพลง เอาลองเพลง
เอา
สวยขยี้ใจสาวแม่นาง
เอาเริ่มเริ่มมาเอา
เอาเริ่ม
นางไม้
Happy
ลูก
เอา
birthday
เดทูยูเอา
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday จะมาไปกินเค้ก เปิดมาทันเป่าลอง
Happy birthday to you.
โอ้ยนอนคุณแม่
Day, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday
เอาพันจบดิ
Happy
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะครูแม่เจี๊ยบนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เป่าเป่ากันเลยเป่ากันเลยเอา
อย่าเจ็บอย่าจนเอ้ยเป่าอย่างไร
เอาเอาทุ่มเอาจับ
เดี๋ยว
เอาเป่าเป่าเอาเป่า
ทุ่มจับเอาไปจับโอ้ยทุ่มจับจับ
โอ้
เย
ย้ กินเค้กอย่างเดียวเลยวะเพื่อนนี่
สันวันเกิดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สิเป่าอย่างเดียวเลยใจเย็นๆเนี่ยเว้ยโอ้โห ขอบคุณครับยังเสียงด้วยครับบ่ดอเสียง เสียงด้วยเออ เขาบ่ประกาศดอกไม้แมนครับคุณแม่เขาบ่ประกาศไปแล้วไปแล้วถอยถอยถอย เขาไม่ประกาศดอกไม้
กินน้ำกันกินน้ำกันกินวุ้นนี่
แซ่บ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 
แม่นอยู่บ่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ คุณแม่คุณสวัสดีนะครับ ก็เป็นคุณแม่อย่างน้อยๆเราก็ได้ไปร่วมงานนะผม
ยังหลับไปหยาดที่ยังเขานั่น เสียไผ่พี่อรไทยตีใส่ข่อยน้ำเนี่ย
ยังเลยนะ ป้าเบิ่ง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 
เฮ้ย มึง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 ข่อยเสียไผ่อุ้ม
ไม่ ไม่แล้วไม่แล้ว
ปกติมันสิหวานดีไหม
ฮะข่อยจะไผ่อุ้ม
ไปไปไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยปนฉันแล้วปนเอ้ย
อืม ไหนล่ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่ค่อยหวาน
อืมอืมอืม
เออพี่
โอ้ยเด็กหน่อยปนฉันแล้วค่ะนี่
เฮ้ย
ถอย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 หน่อยถอยถอย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถอยถอย
แต่ตัวห่วงหยาแล้วบาดนี้บ่ห่วงหยาเลยบาดนี้
โอ้ยแซ่บหลายอุ้มกระแซ่ บแซ่บ ถอยหน่อยถอยถอยหน่อย ถอยถอยถอย
แต่เป็นไงคุณซิมเนี่ยนี่
ติดใจนั่นติดใจนั่น
โอ้ยแซ่บ
ติดใจ
เพราะ
หลาย
ติดใจ
ว่ามันบ่หวาน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วถอยถอยติดใจ
ถอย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 
ตามกล้องเพื่อนถอยถอย
ตามกล้องเพิ่นอยากโอ้
ถอย โอ้
ยอยากพอได้
ถอยเห็นอยู่น้ำมือเพื่อนนะโอ้ยเอาถอยถอย
ถอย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 
ถอยพี่พี่ เห็นอยู่น้ำเห็นอยู่ในถ้วยอยู่เพื่อนนะ
เออแซ่บ
ไป โอ้ยเนาะ
น่ะก้อนคือ
เช็คเบิ่งเช็คเบิ่งว่าอันแซ่บบ่
ว่าอร่อย
เช็คว่าแซ่บบ่นะ
เจ็บจนว่าหมดแล้วไม่ใช่ไข่กัน
แซ่บแซ่บ
โอ้ยเนาะ เด็กๆลุงเค้กได้ยังก็ บักข้าว
บ่ได้เบิ่งหอดนี้
แหน่มืออย่าไปสูงเอาไปกินอย่าหยอกกัน
มันบ่จากหวานปานใดเพราะว่าที่เลข
เฮ้ย
รอบเลขเฮ็ดหวาน แต่ว่ารอบเฮ็ดเองรอบเลขหวานแห้ง
เฮ็ดเองติ
เพราะยังกูได้ทางกินเบิด
แย่งกันแล้วนิดหน่อยเนาะ
รอบนี้เลยเฮ็ดบ่หวานแห้ง
ใส่กะทิ แซ่บๆอืม
เค้กใครทำให้กินบ้างคะว่าซั่น
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เว้ยบ่เหลือเด็กหน่อยค่ะนี่
ได้กินแล้วติดใจเลย
โอ้เรารอ
สุขภาพแข็งแรงนะคะแม่เจี๊ยบ
สี่โมงครึ่ง สี่โมงครึ่งเราเดินมา
เดี๋ยวกินก่อนกินใจเย็นๆยังค่อยอ่านมอบคะแนนให้น้องๆค่ะ
มาหลับพวก
ป้าอามนี้สละสิทธิ์ให้สาวแป้งนะคะนี่
เดินมารอพอดี
ป้าอามบ่มากก็เลยให้แม่แป้งจ้ามาแทน
ผมรับสองงาน งานบ่ายกับงานเย็นลืมบอก
เดี๋ยวหยาเหลือหนูจะเอาไปให้อัน เพื่อนบ้านที่เพื่อนบ่ได้มาด้วยค่ะแม่เจี๊ยบ ขอบคุณมากๆนะคะ
เราไม่ได้ยินเนาะเป็นประกาศอื่น
สวัสดีค่ะแม่วานสวัสดีแม่ทุกท่านเลยเด้อ
เฮ้ย เที่ยวเด้อ เที่ยวไม่ได้กินได้เที่ยว
แซ่บแซ่บแซ่บ
พากลับไปบ้าน
เออ อุ้มสีลุ่มแล้ว
เจ้าพ่อไม่ได้ไป ถ้าเจ้าพ่อก็ไม่ได้ไป
เฮ้ย
แน่
เอาเอามันหมดแล้วบัดนี้
เอา
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่างนั้นเป็นอย่าง
เป็นวุ่น มันแสบมันแสบเนาะ
นี่ค่ะคะแนนของแม่เจี๊ยบนะคะนี่เดี๋ยวสิมอบให้เพื่อนๆค่ะนี่ ขอให้แม่เจี๊ยบสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าขอบคุณแทนเพื่อนๆค่ะ เอาพี่อุ้มมา เอาบอเอาเอาเองได้
ขอบคุณแม่เจี๊ยบนะคะ
อย่างนั้นบัดนี้โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครูแม่เจี๊ยบนะคะ
โอ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้
้มาถุง โอ้ยถุง
อ
เออ
อย่าเจ็บอย่าจน
โอ้ยเนาะ
อหย่างล่ะคือฝ่าวยัดไว้เถอะมีหมองไว้บ่
บ้านพี่บ้านตับ
เอาแม่เต็มกระเป๋าละตีนั่นนะ
โอ้ย บ่มีหยังเลย
บ่ไปวัดป่าบ่แม่นได้เต็มกระเป๋าละตี
บ่บ่บ่ไปถ่ายแต่ใบหัวสี่โมงบ่มีหยังเลย
แน่เขาไปข้าวเดี๋ยวเขาได้ไปอยู่ทางหน้าเด้อไปหดน้ำน้ำมูเขา
ไปถ่ายจน
ไปหดน้ำเนาะ
ถ่ายจนเมื่อย
ถ่ายจนเหนื่อย
จับสั่งยืนจับสั่งแต่ใบ ได้เวลาแล้วก็เลย มาเป่าเค้กตอน
อืม
เราเพราะว่าเรารับงานหลายนะมือนี้เขารับหลาย
โอ้ยรับงานหลายตีงานอีเวนต์
แม่รับงานหลายเขาต้องแบบตรงเวลานะ
เอออันนี้ก็งานอีเวนต์คือกันอีกย่างแวะไปฝุ่นก็ได้หดน้ำมาเปียกอาญามาอยู่นี่
ตรงเวลานะตรงเวลาเราต้อง
นี่นะคะ ผลงานอุ้มนะคะ เปียกหมดยอดแม่แยดมา
นี่ได้แล้วว่าจะไปขอช่องมันอีก
มาจากวัดป่านะคะ
โอ้ยเราจะไปขอช่องมันเพิ่ม ครับ ขอไป ไปไปร่วมอวยพรนะครับผม
กลางเขียววะ
งานวันเกิดแม่ครูเจี๊ยบด้วยกันเลย
โอ้ยงักยังไงเจ้าของว่าเรียบว่าแม่นจะไหนเจ้าของมาเรียนคนมาเรียบ
ตัวเรียนมาหนวด เรียนเร็วๆเรียนเร็วๆ
เฮ้ย
ครับผมพอดีเสื้อเพิ่งถอยถอยถอย
ยาก
โอ้ยลูกชายเครียดแล้ว ลูกชายเครียดแล้วนี่
ขาดคอยแล้วมันได้ไหน ขายไออูด
น้ำโมบ่ได้ซ่อมเครียดแล้วบัดนี้เอาอีกแล้วลูกข่อย
โอ้ย
ไปใส่เอก
ก่อน ใจบุญดูข้าวแม่เขียวแล้วบัดนี้
เราไปล่ำอยู่บ้านได้บุญ
ถอยถอยลูกถอย
ไม่ได้โกรธแล้ว
เอ๊ะ ผมพูดอ่ะ เฮ้ยได้เข่าหลายบ่ล่ะมื้อเช้า
จ๋าไม่ได้มา
บ่เช้าได้ไปเก็บเข่าบ่ล่ะ
ตื่นเช้ามาบ่ได้ไปเก็บเขาเลย
คือว่าไปเก็บเข่าไปล่ำเหรอก็ว่าไปเก็บเข่านะเพิ่นมื้อ เรา ไปรับเองก็ได้นะ เออเอาเอาหญ้ากับบ้านเหรอแม่เบิ่ง ถอยถอย
ข้างโตแล้วใต้พญาเพียง หอกระบาด
ห่อหญ้ากับบ้าน เริ่มอิ่มแล้วคุณแม่เริ่มย่างแล้วเริ่ม
อ้าว
แล้วเริ่มห่อหญ้าเมียบ้านแล้ว
โอ้เริ่มห่อกลับบ้าน
เริ่มห่อกลับเขาเป็น
เออ
ห่อห่อไปในตัว
ห่อกลับห่อไปฝากแม่ติ
ห่อหญ้าไปในตัว แม่ห่อไปฝากแม่คุณนะ ห่อหญ้าไปฝากแม่
<laughs> กินแล้วก็ห่อ งานนี้เขาบ่ให้ห่อได้แค่กินแค่อิ่ม
เขาไปห่อเขากินถอยถอยถอย เขาให้กินอย่างเดียว
แค่กินอย่างเดียวเขาบ่ให้ห่อ
เขาไม่ห่อเขาให้กินอย่างเดียว ถอยลูกถอยเดี๋ยวหมุนเข้าไปได้
ให้กูละมาแบกรถตรง เร็วไล่ตรง
สวัสดีทักทายนี่
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ